ดาวพฤหัสบดีย้ายสถิตราศีพฤษภ1 ปี ดวง 12 ราศีโชคดีไม่มากแต่ไม่อับจน ในการโคจรของดวงดาวหลายคนกลัวดาวพฤหัสบดีมากที่สุดเพราะเป็นดาวดวงใหญ่เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายราศีทีไรก็มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จนตั้งตัวรับไม่ทันแต่ครั้งนี้ไม่เป็นแบบนั้นเพราะหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเวลา1 ปีถึงแม้จะไม่ได้ให้คุณกับคนทั้ง 12 ราศีมากนักแต่ก็ไม่ทำให้ดวงแย่ลงดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีปี 2567 ไม่ได้ร้ายและไม่ได้เป็นผู้ร้าย หลายบทความที่ถูกเผยแพร่ลงในโซเชียลต่างๆนั้นมีการป่าวประกาศว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนั้นร้ายกาจทำลายดวงหรือแม้กระทั่งบอกว่าจะเป็นดาวร้ายบอลทำลายดวงบ้านดวงเมืองตลอดจนถึงดาวกำเนิดคนเลยด้วยซ้ำ จากการศึกษาวิชาโหราศาสตร์มาไม่ต่ำกว่า 25 ปีขอเรียนกับทุกท่านตามตรงเลยว่ายังไม่เคยเห็นผลร้ายหรือผลเสียของดาวพฤหัสเลยสักนิดจริงอยู่ว่าอาจจะมีคำทำนายถ้าเกิดว่าดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในภพมรณะในชะตาของใครคนนั้นจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือพฤหัสบดีโคจรเข้าสถิตภพวินาศในดวงชะตาของใครคนนั้นก็จะถูกผู้ใหญ่ใส่ร้ายให้โทษที่เห็นจะเสียก็จะมีเพียงแต่เท่านี้ฉะนั้นความหมายของดาวพฤหัสบดีตามหลักโหราศาสตร์ได้แก่การเงินโชคลาภความผาสุกเกียรติยศและชื่อเสียงผู้ใหญ่หรือมิตรที่จะให้ความอุปถัมภ์เห็นไหมว่าไม่มีความหมายใดๆที่ไม่ดีเลยดาวพฤหัสบดีจัดอยู่ในดาวฝ่ายสุภเคราะห์และเป็นประธานแห่งดาวสุภเคราะห์ดาวด้านดีทั้งปวงนี่ก็เป็นอีกในหนึ่งที่ไม่มีความหมายไหนเลยที่บอกว่าเป็นดาวร้ายการศึกษาตำราต้องศึกษาให้ถ่องแท้นักเรียนวิชาโหราศาสตร์ใหม่ๆหลายคนอาจจะเข้าใจว่าดาวถ้าสถิตอยู่กับดาวอาทิตย์จะเป็นจุดเสียของดวงชะตาหรือจุดเสียของบ้านเมืองนั้นต้องวิเคราะห์ให้แยบยลขึ้นอีกสักนิดหนึ่งเถอะว่าดาวพฤหัสถ้าหากไม่เข้าสู่จุดดับคือร่วมกับดาวอาทิตย์ใกล้ชิดกันภายในระยะ3 องศาจากระยะหน้าหรือหลังดาวอาทิตย์นั้นดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งดังกล่าวก็จะเป็นดาวพฤหัสที่ให้คุณมากกว่า จากตัวอย่างที่ได้เขียนมาจะเห็นได้ว่าห้วงเวลาต้นเดือนพฤษภาคม 2567 นับไป1 ปีที่ดาวพฤหัสบดีจะสถิตอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งจุลจักรตามวิชาโหราศาสตร์นั้นท่านว่าตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีไม่ให้แสงมากคือให้คุณแต่ไม่มากแต่ก็ไม่ได้ให้โทษใดๆดวงชะตาทั้งหลายจะฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีดวงจะพลิกเป็นเจริญรุ่งเรืองขึ้นดาวพฤหัสบดีย้ายราศีช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 เวลา 12:45 น.จนถึง 1 พฤษภาคม 2567 เวลา 13:41 น.โคจรเข้าสถิตราศีพฤษภเป็นเวลา 1 ปี ได้ตำแหน่งจุลจักร แม้จะให้คุณน้อย แต่ก็ไม่ได้ให้โทษราศีใดๆ ดวงภาพรวมตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2567 ถึง 1 พฤษภาคม 2568 ราศีเมษ กรกฎ ตุล มังกร การเงินจะดี ราศีพฤษภ สิงห์ พิจิก กุม ชีวิตจะเปลี่ยนในทางที่ดี ราศีเมถุน กัน ธนู มีน มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มาในส่วนของดาวพฤหัสพารวย 5 ราศีเตรียมรับทรัพย์ ดาวพฤหัสย้าย 2567 ได้เวลากอบโกยความสำเร็จ ดาวพฤหัสบดีนับเป็นหนึ่งในดวงดาวใหญ่ที่เป็นประธานดาวศุภเคราะห์หรือหัวหน้าดาวฝ่ายดีที่โคจรย้ายราศีเพียงปีละหนึ่งครั้ง แต่นั่นก็เพียงพอที่จะส่งผลครั้งใหญ่ต่อชีวิตของทุกลัคนาราศี โดยในปี 2567 ดาวพฤหัสย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทย และจะอยู่ยาวๆไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 บันดาลให้บางลัคนาราศีบังเกิดโชคลาภเงินเข้ากระเป๋าแบบปังๆในรอบ1ปีต่อจากนี้ แต่ใครจะเป็นผู้โชคดีในรอบนี้บ้าง มาฟังกันเลยค่ะ 5 ลัคนาราศีเงินปังหลังดาวพฤหัสย้าย 2567 1. ลัคนาราศีเมษเป็นปีที่หารายได้ได้มากกว่าที่ผ่านมา ชาวราศีเมษจะเริ่มมีแหล่งรายได้ใหม่ๆ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งการขึ้นเงินเดือน เปิดธุรกิจของตัวเอง เจอช่องทางการทำเงินเพิ่มเติม ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียง เด่นในเรื่องของการนำเข้าและส่งออก หรือมีรายได้จากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ บางคนก็จะได้เงินแบบไม่คาดคิดแฟน support เรื่องเงิน รวมทั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่นำพาโชคทางการเงินมาให้คุณด้วย มีอะไรให้รีบทำ รีบกอบโกย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะตั้งมั่นในศีลธรรมอันดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสีเทาๆ แล้วดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีอย่างเต็มที่ 2. ลัคนาราศีพฤษภเด่นในเรื่องของความสำเร็จจากการทำงาน อาจได้ปัดฝุ่นงานเก่าๆ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานโหราศาสตร์ สายแพทย์ต่างๆ แล้วสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกำ มีลาภผล มีโอกาสดีๆในชีวิตเข้ามาพร้อมกัน ในขณะเดียวกันก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคที่มาจากความฝัน หรือเกิดความเสียหายบางอย่างก่อน แล้วจึงได้ลาภนั้น รวมไปถึงเรื่องการได้รับมรดกหรือเงินประกัน 3. ลัคนาราศีกรกฎ ดวงดาวแห่งโชคเข้าเรือนลาภะ โอกาสในชีวิตของชาวกรกฎเริ่มเปิดกว้าง อาจจะได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ และยังได้รับคำแนะนำหรือเจอ connection ดีๆ ที่ช่วยให้การเงินคล่องตัวขึ้น เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชค ฝากงาน ผลักดันให้เกิดความก้าวหน้า จนคนอื่นอิจฉาเบาๆ ได้ลาภจากคนที่มีอายุมากกว่า ส่วนคนที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์กู้เงินหรือยืมเงินมาลงทุนทำธุรกิจขยับขยายกิจการ 4. ลัคนาราศีพิจิก ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดวงการเงินเด่นมากในรอบ1ปี ต่อจากนี้หลังจากย่ำแย่มานาน ชาวพิจิกมีเกณฑ์ที่ได้รับเงินจากคนรัก หรือว่าจากการร่วมหุ้น ลงทุน ได้รับเงินปันผลในส่วนแบ่งของผลประโยชน์เยอะกว่าที่คิด รายได้ดีทั้งงานหลักและงานเสริม บางคนมีโชคเรื่องการเสี่ยงอีกต่างหาก หากช่วงไหนติดขัดมีปัญหาก็จะมีคนพร้อมอุปถัมภ์และเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้ อยากขอความช่วยเหลืออะไรให้ปรึกษาผู้ใหญ่และเพศตรงข้ามดู และอันดับที่ 5 ลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองและโชคลาภของชาวราศีกุมโดยตรง ดังนั้นเมื่อย้ายเข้าสู่ตำแหน่งดี ย่อมส่งผลดีให้คุณมีรายได้ดีตามไปด้วย อาจได้โชคแบบไม่คาดฝัน เช่น เงินที่คิดว่าคงได้ยากจะกลับมาได้ง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดู เห็นความสำคัญ พร้อม support ให้ชาวราศีกุมนั้นมีรายได้ดีขึ้น หลายคนยังมีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ เช่น ขายบ้าน ขายที่ดิน ได้บ้านใหม่ ถอยรถคันใหม่ ได้ออฟฟิศใหม่ รวมถึงได้รับมรดกจากครอบครัวอีกด้วย และเด่นสุดๆในเรื่องของโชคลาภจากเลขที่บ้านและเลขรถ ถึงตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดวิธีไหว้ดาวพฤหัสบดี วันที่ 30 เมษายน 2567 หมอช้างเปิดฤกษ์ไหว้ของไหว้พร้อมบทสวด โดยล่าสุดหมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดัง ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กแนะนำวิธีไหว้ดาวพฤหัสย้าย ของไหว้ดาวพฤหัสย้าย ฤกษ์ไหว้ดาวพฤหัส และคาถาบูชาดาวพฤหัสดังนี้ค่ะ วิธีไหว้ดาวพฤหัสย้ายปี 2567 ของไหว้ดาวพฤหัส มีผลไม้สีเหลือง 5 อย่าง ดอกดาวเรือง เทียนเหลือง 1 คู่ ธูป 5 ดอก ฤกษ์ไหว้ดาวพฤหัสวันที่ 30 เมษายน 2567 เวลา 12:45 น.หรือเวลา 19:19 น.ไหว้ดาวพฤหัสหันหน้าไปทางทิศไหน ให้ผู้ไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก บทสวดไหว้ดาวพฤหัสบดี ตั้งนะโม3จบ แล้วกล่าวว่า ปุเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตัง โมระโยนิยัง เยนะ สังวิหิตารขัง มหาสัตตัง วะเนจรา จิรสัง วายมันตาปิ เนวะ สักขิงสุ คันหิตุง พรหมมันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัมพนามะเห คาถาบูชาดาวพฤหัส สวด 19 จบ พระสัมสัม วิสะเทพะ วิธีทำบุญเสริมรับดาวพฤหัสย้าย สามารถทำได้ทุกราศี หมอช้างแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เช่นโรงพยาบาลสงฆ์ หรือทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เคล็ดลับในการทำบุญคือเลขดาวพฤหัส คือเลข 5 และเลข 19 ทั้งนี้นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ถึงตอนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TRNTV คนอ่านข่าว เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ